สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเจ็ดเซียนเนาะในคลิปนี้ล็อกกี้ก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเด่นเจ็ดเซียนและก็แนวทางของทั้งเจ็ดเซียนเนาะค่ะมาวางทางช่อง อีกจักหนึ่งคลิปก่อนหลับก่อนนอนกันเนาะในคลิปนี้ห้ามพลาดเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด ก่อนอื่นล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งเจ็ดเซียนเจ็ดสำนักแล้วก็แนวทางดีๆ ที่ให้มาวางทางช่องเนาะค่ะกราบขอบพระคุณในไลน์แล้วก็ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องของเรากิ๊กอยู่ค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรากิ๊กสิว่าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเด่นเจ็ดเซียน แล้วก็มีของเจปากแดงเนาะที่เข้าไปที่ FC แฟนคลับติดตามแล้วก็เราก็มีเจปากแดง ล็อกเทียนทะเล ล็อกหนองบัว ล็อกอุดรเนาะค่ะแล้วก็มีของเจตาพารวยเนาะในคลิปนี้หลายเซียนอยู่ค่ะอเพชรชอชัยชาญเนาะค่ะ กับลาวพัฒนา ไปเบิ่งเด่นเจ็ดเซียนกันก่อนเนาะค่ะสำหรับแนวทาง แนวทางของเด่นเจ็ดเซียนกะ เอาไปตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่สองแล้วก็ไปเข้าตรงเลขเบิ้ลเนาะเลขเบิ้ล22แต่เลขจับคู่ชนหลุดเนาะค่ะบ่เข้าผ่านแต่เลขเบิ้ลเนาะเลขจับคู่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะสำหรับแนวทางของเด่นเจ็ดเซียน รวมเซียนมาเบิ่งต่องวดค่ะ เลขสองยังมาเด่นเหมือนเดิมเนาะค่ะ เด่นที่สองเด่นที่สองลาวพัฒนาเลขเด่นเจ็ดเซียนนะคะ เด่นที่สองรองเจ็ดเด่นที่สองรองเจ็ดจับคู่ชนมี24 28 29 75 12แล้วก็13ค่ะสำหรับเลขสองตัว จับคู่ชนกันเนาะเบิ้ล22กับ77เลข22ยังมาติดเบิ้ลอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเด่นที่สองรองที่เจ็ดสองออกไปแล้วเพื่อจะมาเจ็ดกันเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเด่นรวมเซียนเอาแคปหน้าจอไปสิไปต่อเนาะกับแนวทางของเด่นเจ็ดเซียน ไปต่อนะคะ ไปต่อของเจปากแดง เจปากแดงเข้าไปที่วิ่งรูดทั้งตัวเด่นแล้วก็รองเนาะทั้งสองตัวสองแล้วก็ศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างหลักร้อยก็เข้าเนาะสำหรับสองเลขจับคู่ตัวเน้นตัวเจาะบ่เข้าเนาะค่ะหลุดไปแต้มเดียวสำหรับ05ให้05ออก06เนาะค่ะแต่ไปเข้าเลขเบิ้ลเนาะค่ะเบิ้ล22เพราะว่าเลขติดเบิ้ลสำหรับสายวิ่งสายรูดเพิ่นเนาะ สามตัวก็เกือบแตกค่ะ 205 เกือบแตกตรงๆ เนาะ สำหรับของเจ๊ปากแดง เฉียดไปหนึ่งแต้ม หลุดไปแต้มเดียว ไปต่อเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ เปิดฤกษ์เดือนของเดือนก็ถือว่าปังสุดๆ แล้วของเจ๊ปากแดง ปังมากๆ รัฐบาลไทยเพิ่นก็ปังเนาะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวล็อกกี้สิลงให้เนาะ อาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊ปากแดงได้มาแล้ว เพิ่งได้มาวันนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวในมื้อนี้ มื้ออื่นเดี๋ยวลงลาวพัฒนากันก่อนเนาะ เจ๊ปากแดงค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 1 กับ เด่นที่ 4 รองที่ 1 เด่น 4 รอง 1 สองตัวมี 12 13 45 46 ค่ะ เน้นที่ 13 กับ 46 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ล 11 กับ 44 นะคะ ติดไว้เลขเบิ้ล บ่เสียหลายเนาะ เบิ้ลนี่ก็ลอยมาดีๆ สามตัวสามหางมี 145 146 413 เน้นที่ 145 กับ 413 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวสองหาง ตัวเน้นตัวเจาะ ของเจ๊ปากแดง แคปหน้าจอ ไปต่อของล็อกเทียนเนาะค่ะ ของล็อกเทียน ล็อกเทียนกับเขาตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่ 2 วิ่งรูด ถือว่าผ่าน แต่ว่าเลขจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่สองตัวสามตัวไม่ผ่านเนาะ ต้องขออภัยสำหรับแนวทาง แต่ว่าเลขติดเบิ้ลมาแน่นอน สำหรับคันเลขเบิ้ลมา เลขเด่นมานี่เบิ้ลก็ต้องติดอยู่แล้วเนาะค่ะ ออกเลขเบิ้ล 22 เนาะ งวดนี้ยังบ่ถิ่ม 2 อยู่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของล็อกเทียน ไปต่อนะคะ สำหรับวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 2 กับ 8 สองตัวมี 28 29 85 84 เน้นที่ 28 กับ 84 ค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เลขสองตัวสองหางเนาะค่ะ เบิ้ล 22 กับ 88 สามตัวสามหางมี 285 829 228 เน้นที่ 28 228 ของล็อกเทียนทะเล ไปต่อของ ช.ชัยชาญ ของ ช.ชัยชาญด้วยกันเนาะค่ะ เข้าตัวรองเนาะ สำหรับเลขเด่น เลขวิ่ง เลขรูดของเพิ่น สองตัวบ่เข้าเนาะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ จับคู่เลขสามตัวบ่ผ่าน แต่ว่าเลขเบิ้ลเข้าเนาะค่ะ ติดเลขเบิ้ล เบิ้ลมา ผู้ใดเบิ้ลไว้นี่บ่เสียหลายเนาะ ช.ชัยชาญนะคะสำหรับลาวพัฒนาต่องวด งวดนี้เด่นที่ 1 ค่ะ เด่นที่ 1 รอง 5 สองตัวมี 12 13 57 58 เน้นที่ 12 เน้นที่ 13 กับ 57 ค่ะ สำหรับเลขสองตัวสองหางตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ เลขเบิ้ล 11 กับ 55 สามตัวสามหางมี 157 512 552 558 เน้นที่ 157 กับ 512 ลาวพัฒนาต่องวดของช.ชัยชาญเนาะแคปหน้าจอค่ะ เด่นที่ 1 สองตัวเน้นที่ 57 กับ 13 ค่ะ สามตัวเน้นที่ 157 กับ 512 ต่อที่ล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัว เขาตัวเด่นคือกันเนาะค่ะ ตัวเด่นเด่นที่ 2 ค่ะ สายวิ่งสายรูดบ่พลาดแน่นอนสำหรับใครที่ตามเลขล็อกหนองบัว แล้วก็เลขเบิ้ลเนาะติดไว้มี 22 เนาะที่ออก เขาแบบตรงๆเหมือนกันเนาะที่บ่ต้องกลับสำหรับแนวทางของเลขล็อกหนองบัว ไปต่อค่ะสำหรับเลขล็อกหนองบัวกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะค่ะงวดนี้เด่นที่ 9 ค่ะ เด่นที่ 9 รอง 2 เนาะ2ก็ยังบ่ถิ่มเนาะค่ะ รอง 2 สองตัวมี 28 29 95 94 เน้นที่ 29 กับ 94 ค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลข 2 ตัว 2 หาง เบิ้ล 22 กับ 99 สามตัวสามหางมี 295 294 229 เน้นที่ 294 ค่ะ กับ 229 สำหรับตัวเน้น เลข 3 ตัว ต่อที่เลขล็อก เลขล็อกอุดร เลขล็อกอุดรหลุดเนาะค่ะ ต้องขออภัย FC แฟนคลับของล็อกอุดร ไปต่อไปใหม่เนาะค่ะ เก่าไปใหม่มาลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 2 กับ 7 ค่ะ สองตัวมี 24 25 78 79 เน้นที่ 24 กับ 78 ค่ะ เบิ้ล 22 กับ 77 สามตัวสามหาง มี 278 725 279 เน้นที่ 278 ค่ะสำหรับเลขสามตัวหนึ่งหางเนาะตัวเน้นตัวเจาะของล็อกอุดรเด่นที่ 2 กับ 7 สองตัวเน้นที่ 24 กับ 78 สามตัวเน้นที่ 278 ค่ะ แคปหน้าจอ มาต่อที่เจ๊ตาพารวย ของเจ๊ตา ของเจ๊ตากะหลุดเนาะ ต้องขออภัย FC ไปต่อไปใหม่เนาะค่ะ ไปต่อไปใหม่กับตัวเลขแนวทาง ที่ผ่านมาของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีสำหรับสายเด่น สายวิ่ง สายรูด สองตัวกะเข้าบ่อยเนาะ เดือนที่ผ่านมา สำหรับ FC แฟนคลับที่รอคอย เตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ วิ่งรูดงวดนี้ของเจ๊ตาพารวย เด่นที่ 2 ค่ะ เด่นที่ 2 รอง 7 สองตัวมี 76 75 23 24 เน้นที่ 75 กับ 24 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัว เบิ้ล 22 กับ 77 สามตัวสามหางมี 275 724 276 เน้นที่ 724 ค่ะ สำหรับเลขสามตัว เด่นที่ 2 สองตัวเน้นที่ 75 กับ 24 สามตัวเน้นที่ 724 มาต่อที่ อ.เพชร อ.เพชรกะหลุดเนาะ ต้องขออภัย FC ที่รอคอยตัวเลขแนวทางบ่เข้าเนาะค่ะ ไปใหม่เป็นกำลังใจให้กับเซียนๆ สำหรับแนวทางที่บ่เข้าบ่ปังเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุด เลขก็มีเข้ามีหลุด มีหลุดกันบ้าง เข้ากันบ้างเนาะ สลับปรับเปลี่ยนกับแนวทาง แนวทางการคำนวณเนาะค่ะ ของ อ.เพชรเนาะค่ะ อ.เพชร ลาวพัฒนาต่องวด วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 7 รองที่ 4 ค่ะ สองตัวมี 74 75 48 49 เน้นที่ 74 เน้นที่ 75 ต้องขออภัยหลายๆ 75 แล้วก็ 49 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัว เบิ้ล 77 กับ 44 สองตัวสองหางมี 475 749 แล้วก็ 774 เน้นที่ 475 กับ 749 ค่ะ สำหรับของ อ.เพชร กับลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ล็อกกี้ก็ขอให้ FC เฮงๆ ปังๆ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเหมือนเดิมคือเก่า เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าบ่เข้าบ่ปัง ล็อกกี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากเซียนๆ ที่ให้มา กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ